สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูยำมาม่ากุ้งสดพริก100 เม็ดนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้เผ็ดอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าพริกที่เราใช้ทานคู่กับยำมาม่าวันนี้ เป็นพริกอบกรอบยี่ห้อขันติ ซึ่งมีความเผ็ดน้อยมากนะครับ แถมยังมีรสชาติให้เลือกหลายรสด้วยนะครับ ทานคู่กับอะไรก็อร่อย แถมมีประโยชน์ด้วยนะครับวันนี้เราจะเอามาทานคู่กับยำมาม่ากุ้งสดแซ่บๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำยำมาม่ากุ้งสดกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้กันนะครับ อย่างแรกนะครับเป็นหมูยอหั่นเป็นชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลวกใส่ในน้ำยำนะครับ ต่อไปก็เป็นกุ้งสดนะครับ เราแกะเปลือกทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นหมูบดครับประมาณ1ขีดครับ ต่อไปเป็นหอมแดงซอยนะครับ แล้วก็ แป้งทอดกรอบนะครับ1ช้อนโต๊ะครับ เดี๋ยวเราจะมาคลุกกับหอมแดงนะครับ แล้วก็ไปทอด มันจะทำให้หอมแดงเนี่ยกรอบง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปเป็นส่วนผสมนะครับ ใช้มะนาว1ลูกครับ พริกจินดาแดง6เม็ด กระเทียม1กลีบครับ มะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นนะครับ ประมาณ2ลูก หอมหัวใหญ่นะครับ ซอยประมาณครึ่งลูกครับ ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ต่อไปเป็นน้ำปลา4ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะ พริกเผา1ช้อนโต๊ะ เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมด้วยนะครับ วันนี้เราใช้มาม่าประมาณ3ซองนะครับ อันนี้เป็นพริกอบกรอบนะครับ เราจะเอามาทานคู่กับยำมาม่ากุ้งสดของเรานะครับเป็นยี่ห้อขันตินะครับ พริกตัวนี้จะมีความเผ็ดน้อยนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการอบไม่ได้ใช้วิธีการทอดนะครับ จะมีให้เลือก3รสชาตินะครับ ก็คือรสชีส รสขันติ แล้วก็รสต้มยำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทานคู่กับยำมาม่าเพื่อเพิ่มความอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรานำหมูบดมาลวกนะครับ ให้สุกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในยำมาม่าด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็ลวกกุ้งนะครับ ขั้นตอนการลวกกุ้งนะครับ เราตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ลวกแค่พอสุกนะครับ ไม่ต้องให้สุกมากเกินไปนะครับ มันจะทำให้กุ้งเนี่ยแข็งแล้วก็กระด้างนะครับ ต่อไปก็ลวกหมูยอนะครับนำหมูยอลงไปลวกนะครับ พอลอยขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้น รอไว้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นการลวกมาม่านะครับ ตั้งน้ำให้ร้อนนะครับ แล้วก็เอามาม่าลงไปลวกนะครับเราไม่ต้องลวกให้จนเส้นเละนะครับ แค่เส้น นิ่มๆก็พอใช้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเส้นเละเดี๋ยวเวลาเอาไปยำมันจะเละแล้วก็ไม่อร่อยนะครับ ต่อไปเราเจียวหอมนะครับ เราใส่ แป้งทอดกรอบลงไป1ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็คลุกให้ทั่วนะครับเวลาเราเอาไปเจียวเนี่ยมันจะทำให้หอมเนี่ยกรอบแล้วก็ใช้เวลาในการเจียวไม่นานด้วยนะครับ นี่นะครับตั้งไฟให้ร้อนนะครับแล้วเรานำหอมที่เราคลุกกับแป้งทอดกรอบใส่ลงไปนะครับจากนั้นเบาเป็นไฟกลางนะครับทอดไปเรื่อยๆนะครับพอหอมสุกเหลืองกรอบแบบนี้นะครับเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันใช้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำน้ำยำนะครับเรานำพริกกับกระเทียมใส่ลงไปในครกแล้วก็โขลกพอหยาบนะครับ ประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็ตักใส่ในอ่างผสมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะครับ อย่างแรกนะครับเราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับมันจะทำให้ความหวานเนี่ยหวานแบบนัวๆนะครับไม่หวานแบบ จัดไม่หวานแบบว่าโดดเกินไปนะครับจากนั้นเราใส่น้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวครับ ต่อไปเราก็ละลายน้ำตาลปี๊บนะครับบี้ให้น้ำตาลปี๊บละลายเลยนะครับ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับจากนั้นเราใส่พริกเผานะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นนะครับ คนให้ น้ำพริกเผาละลายนะครับ ต่อไปนะครับเราใส่ผงมาม่าไปด้วยนะครับเพื่อจะทำให้ยำมาม่าของเราเนี่ยมันมีความหอมแล้วก็มีรสชาติเข้มข้นนะครับ ใส่ไป1ซองนะครับแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ต่อไปเราจะใส่เครื่องแล้วนะครับรสชาตินี่ตามความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับใครอยากได้รสชาติไหนก็ปรุงเพิ่มไปได้เลยนะครับแต่แบบนี้ก็ รับรองว่าแซ่บแน่นอนนะครับจากนั้นเราก็ใส่หมูบดลงไปนะครับ ตามด้วยหมูยอแล้วก็กุ้งสดนะครับ จากนั้นเราก็คลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ต่อไปใส่หอมหัวใหญ่ซอยแล้วก็มะเขือเทศนะครับ คนทุกอย่างเบาๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำยำของเราเรามาดูที่เส้นมาม่านะครับเราคลี่เส้นมาม่าอย่าให้ติดกันเป็นก้อนนะครับจากนั้นเราก็นำน้ำยำที่เราคลุกเมื่อสักครู่นี้นะครับลงไป ราดที่เส้นเลยนะครับจากนั้นเราก็คลุกเบาๆให้ส่วนผสมเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในทั่วเส้นมาม่าเลยนะครับ แบบนี้นะครับต่อไปเราก็ โรยด้วย ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับแล้วก็คลุกเบาๆอีกสักเล็กน้อยนะครับ สุดท้ายนะครับ โรยด้วยหอมเจียวนะครับเพื่อเพิ่มความหอมนะครับทำให้ยำมาม่าของเราเนี่ยมีทั้งความแซ่บแล้วก็มีทั้งความหอมไปด้วยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจัดจานเสิร์ฟได้เลยนะครับ เมนูนี้ทำง่ายมากนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวเราก็ได้ยำมาม่าแซ่บๆเอาไว้ทานเล่นกันแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีพริกอบกรอบยี่ห้อขันตินะครับ เอามาทานคู่กับยำมาม่าแซ่บๆของเราด้วยนะครับ ทำให้เพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มความอร่อยมากขึ้นไปอีกนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยว daddy จะแปะลิงก์การสั่งซื้อด้านล่างนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆไปทานเล่นๆนะครับ หรือเอาไปทานคู่กับอะไรก็อร่อยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ